เรื่องห้องเรียนหลอนในวันเปิดเทอมของโรงเรียนที่หนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนประจำตำบลของชุมชนแห่งหนึ่งซึ่งโรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนที่ไม่ใหญ่มากเพราะมีเด็กนักเรียนสามร้อยกว่าคนเท่านั้นซึ่งในบรรดาสามร้อยกว่าคนนั้นก็มีทั้งเด็กดื้อและเด็กไม่ดื้อปะปนกันตามประสาเด็กที่มาจากหลายครอบครัวแต่ในบรรดาเด็กดื้อก็จะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่เป็นเด็กดื้อมากนั่นก็คือกลุ่มของมอสมอสกับเพื่อนของเขาเป็นนักเรียนชั้นม สอง ซึ่งความดื้อเกิดจากการที่พวกเขากำลังต้องปรับตัวจากการเป็นเด็กไปสู่วัยรุ่นจึงทำให้ไม่ค่อยมีใครอยากจะไปยุ่งไปเล่นหรือพูดคุยกับพวกเขาเท่าไหร่ขนาดวันนั้นเป็นวันเปิดเทอมวันแรกมอสกับเพื่อนสามคนยังไม่ขึ้นมาที่ห้องเรียนแถมพวกเขายังไปวางแผนเล่นพิเรนกันอีกด้วยเพราะมอสแอบไปได้ยินรุ่นพี่ม หก คุยกันว่าเย็นนี้จะกลับดึกเพราะจะอยู่ประชุมเรื่องการจัดกิจกรรมชมรมให้น้องๆที่ขึ้นม.ปลายพอมอสได้ยินแบบนั้นเขากับเพื่อนจึงมีอุบายว่าจะไปแกล้งรุ่นพี่พวกนั้นซึ่งพอถึงเวลาเลิกเรียนนักเรียนต่างๆก็ทยอยกลับบ้านมอสกับเพื่อนก็มองไปที่อาคารชั้นสามก็เห็นพี่ม หก มารวมตัวกันจึงทำให้พวกเขามั่นใจว่าพี่ๆน่าจะอยู่ดึกกันจริงๆแล้วหลังจากนั้นมอสกับเพื่อนก็กลับออกจากโรงเรียนไปก่อนเพื่อรอให้เวลาค่ำกว่านี้พวกเขาถึงจะกลับเข้ามาจนกระทั่งหกโมงนิดๆพวกเขาจึงกลับมาอีกทีถึงแม้ว่ามันยังไม่ดึกแต่ด้วยความที่เป็นชนบทมันจึงทำให้บรรยากาศของโรงเรียนมืดมากพอมอสและเพื่อนๆมาถึงก็เห็นว่าโรงเรียนปิดประตูด้านนอกแล้วพวกเขาจึงจอดมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าโรงเรียนแล้วค่อยๆปีนข้ามกำแพงเพื่อไปที่ตึกพี่ม.ปลายทันทีจากนั้นพวกเขาก็ขึ้นไปที่ชั้นสามพร้อมกับวางแผนกันว่าจะแกล้งทำเป็นผีไปหลอกพี่ๆนั่นเองแต่พอพูดจบเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งก็ทักขึ้นว่าพี่เขายังอยู่หรอทำไมชั้นสามมันดูเงียบๆซึ่งพอเพื่อนแย้งมาแบบนั้นมอสก็เลยลุกออกมาจากห้องแล้วก็มาส่องดูที่อาคารพอมองไปมอสก็เห็นว่าห้องสุดท้ายเปิดไฟอยู่แล้วก็มีพี่ผู้ชายใส่ชุดนักเรียนเดินเข้าไปในห้องนั้นมอสจึงบอกว่าพี่เขายังอยู่จากนั้นเขาก็เริ่มปฏิบัติการตามแผนโดยเอาผ้าขาวมาคลุมตัวแล้วค่อยๆเดินไปที่ห้องนั้นซึ่งพอใกล้ไปถึงทั้งมอสและเพื่อนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันทั้งเสียงผู้หญิงและเสียงผู้ชายนั่นก็แสดงว่าพี่ๆน่าจะอยู่ด้วยกันหลายคนจนกระทั่งมอสย่องมาถึงหน้าห้องเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ไปสับคัทเอาท์ไฟชั้นสามลงจึงทำให้ไฟทั้งชั้นดับลงในทันทีทุกคนจึงเปิดไฟฉายจากมือถือเพื่อให้มอสย่องเข้าไปในห้องนั้นแทนที่จะได้ยินเสียงคนกรีดกราดแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นกลุ่มของมอสเองที่ตกใจตอนไฟดับตอนนั้นมอสก็เริ่มแปลกใจที่พี่ๆในห้องไม่ได้ส่งเสียงตกใจ เขาจึงลองเคาะห้องพอเคาะได้แป๊บเดียวประตูห้องนั้นก็ถูกเปิดออกและภาพที่ทุกคนเห็นก็คือในห้องนั้นมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ริมหน้าต่างแล้วก็หันหลังอยู่เพื่อนๆของมอสเริ่มกลัวจึงกระซิบมอสว่าทำไมเหลือคนเดียววะแล้วที่เสียงดังๆเมื่อกี้หายไปไหนกันหมดมอสจึงทำเสียงเหมือนเสียงผีหลอกแล้วถามกลับไปว่าพี่อยู่คนเดียวเหรอแต่พอสิ้นคำถามเด็กหนุ่มในชุดนักเรียนก็ไม่ได้ตอบแถมเขายังยืนนิ่งอยู่แบบนั้นจนมอสหันไปบอกเพื่อนๆว่าพี่เขาต้องแกล้งเราแน่เลยมอสก็หันไปต่อว่าและด่ารุ่นพี่ด้วยคำหยาบคายว่าจะแกล้งพวกเขาคืนเหรอพอสิ้นคำพูดของมอสนักเรียนคนนั้นก็หันหน้ากลับมาโดยที่ตัวของเขาไม่ได้หันตามมาพร้อมด้วยก่อนที่ปากของเขาจะขยับปนกับเลือดและน้ำลายที่ไหลออกมาพร้อมทั้งพูดว่าพวกมึงนั่นแหละจะมาหลอกกูไม่ใช่เหรอมาสิร่างนั้นก็พูดไปหัวเราะไปโดยเสียงที่ออกมานั้นเป็นเสียงผู้ชายสลับกับเสียงผู้หญิงจนมอสและเพื่อนถึงกับช็อกและเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งถึงกับยืนฉี่ราดจากนั้นมอสก็ชวนเพื่อนๆวิ่งหนีลงมาทันทีซึ่งตลอดเวลาที่วิ่งหนีเสียงหัวเราะก็ยังคงตามมาเรื่อยๆจนเพื่อนๆในกลุ่มมอสร้องเสียงหลงกันไปตลอดทางจนกระทั่งยามได้ยินเสียงและวิ่งตามมาดูพอได้เจอลุงยามเด็กๆจึงโผล่เข้ากอดยามไว้แน่นจนยามต้องบอกให้ใจเย็นๆและค่อยๆพาเด็กไปนั่งที่ป้อมหน้าโรงเรียนพร้อมกับถามว่าทำไมถึงยังอยู่ที่นี่ได้เพื่อนคนหนึ่งเลยยอมเล่าความจริงไปและพอเล่าจบยามก็บอกว่าเด็กม หก กลับไปตั้งนานแล้วเพราะลุงไม่ให้อยู่เองซึ่งเหตุผลที่ไม่ให้อยู่ดึกๆเพราะวันนี้มันวันพระใหญ่ไม่อยากให้ใครต้องมาเจอน้องนัทซึ่งน้องนัทก็คือเด็กม หก ที่ทุกคนได้เห็นนัทตายไปตั้งแต่หกปีก่อนในวันที่เขาตายเขาอยู่ทำการบ้านและเขาก็โดนเพื่อนๆแกล้งขังไว้ในห้องและเพื่อนๆก็กลับบ้านไปโดยลืมไปว่าวันนั้นมันต้องติดเสาร์อาทิตย์ส่วนนัทก็คงโทรศัพท์แบตหมดและเขาก็เป็นเด็กไม่ค่อยแข็งแรงมีโรคประจำตัวกำเริบเลยทำให้เขาตายอยู่ในห้องนั้นและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็มีคนได้เห็นนัทบ่อยๆโดยเฉพาะในวันพระซึ่งตัวลุงยามเองก็เคยเจอทั้งในแบบที่เดินผ่านไปผ่านมาบนอาคารบ้างยืนกอดอกมองลงมาข้างล่างบ้างซึ่งพวกมอสเพิ่งมาเข้าเรียนตอนม หนึ่ง พวกเขาจึงไม่เคยรู้เรื่องนี้พอมอสและเพื่อนได้ฟังลุงยามเล่าทุกคนก็กลัวมากลุงยามเลยบอกให้พวกเขารีบกลับบ้านทันทีซึ่งพอวันรุ่งขึ้นเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ดังไปทั่วโรงเรียนพวกมอสก็ถูกครูทำโทษและโรงเรียนก็เรียกผู้ปกครองมาพบเพื่อให้พาเด็กๆไปขอขมาและทำบุญไปให้น้องนัทหลังจากเหตุการณ์วันนั้นเป็นต้นมาเด็กๆทั้งโรงเรียนก็ไม่เคยมีใครกลับบ้านเย็นอีกเลย